เปิดคำทำนายนอสตราดามุสจะเกิดอะไรขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งในโหรที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในโลก ทิ้งคำทำนายเอาไว้หลายพันชิ้น หนึ่งในนั้นคือคำทำนายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอสตราดามุส นักปราชญ์ชาวฝรั่งเศส ที่มีชื่อเสียงก้องโลกจากการทิ้งคำทำนายไว้ถึง หกพันสามร้อยสามสิบแปด คำทำนาย พยากรณ์ยาวไปจนถึงปีคศ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด และคำทำนายส่วนใหญ่ ไม่ค่อยให้ความหวังกับมนุษยชาติมากนัก โดยมีเว็บไซต์หนึ่งได้รวบรวมคำทำนายของเขาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาไว้อย่างละเอียด แต่ทั้งนี้คำทำนายของเขามักเขียนด้วยภาษาที่กำกวม ไม่สามารถเข้าใจได้ทันที ต้องอาศัยการตีความ ซึ่งขึ้นอยู่กับความเข้าใจส่วนตัวของผู้ตีความด้วย ดังนั้นเรื่องนี้จึงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้รับฟัง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเขียนไว้ว่าจะมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคชั่วร้าย ที่ทำให้ผู้ติดเชื้อตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ว่า อสูรกายตัวเมีย ของโรคระบาดนี้จะทำให้โลกทั้งใบดับสิ้น และปล่อยให้พ่อและแม่ตายจากความทุกข์ทรมานไม่สิ้นสุด จะเห็นได้ว่าคำทำนายของนอสตราดามุส ค่อนข้างตีความได้ยาก แต่เรายังพอเข้าใจได้ว่า เขาพูดถึงโรคร้ายแรงอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนเหมือนตายทั้งเป็น ดังนั้นสื่อบางแห่ง จึงตีความว่าเขาอาจจะหมายถึง โรคที่ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ ส่วนโอกาสที่จะเป็นโควิด สิบเก้า นั้นก็มี แต่ดูเหมือนว่า เขาจะทำนายถึงโควิด สิบเก้า เอาไว้ในคำทำนายของปี สองพันยี่สิบ แล้ว หลังจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เขาทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่า หลังจากความยากลำบากครั้งใหญ่ สำหรับมนุษยชาติแล้ว ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า ก็ถูกเตรียมไว้ ผู้เคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่ ได้ต่ออายุยุคใหม่ ฝน เลือด น้ำนม ความอดอยาก เหล็กกล้า และโรคระบาด เห็นไฟจากสวรรค์หรือไม่ ประกายวิ่งยาวลงมา คำทำนายตอนนี้ ถูกตีความหมายว่า ถึงโลกจะเผชิญกับภัยความอดอยาก แผ่นดินไหว และโรคระบาดอื่นๆ ในประเด็นเรื่องภัยอดอยาก องค์การอาหาร และเกษตรแห่งสหประชาชาติเตือนว่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเลวร้ายกว่าปี สองพั พันยี่สิบ โดยชี้ว่าหากไม่มีงบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์มารองรับ โลกของเราจะพบกับภัยอดอยากที่รุนแรงขนาดหนักในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเรื่องของภัยพิบัติ การที่เขาระบุว่าเห็นไฟจากสวรรค์หรือไม่ ประกายวิ่งยาวลงมา จึงมีผู้เชื่อว่าน่าจะเกิดพายุสุริยะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บางคนวิเคราะห์ว่าน่าจะหมายถึงการโจมตีของอุกกาบาต นอสตราดามุสทำนายว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในดินแดนตะวันตก ซึ่งวิเคราะห์กันว่าน่าจะหมายถึงรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เขายังเอ่ยถึง เราจะเห็นน้ำสูงขึ้น และโลกจมลงภายใต้น้ำ ซึ่งอาจเป็นคำเตือนถึงผลกระทบของภาวะโลกร้อน ที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย จนทำให้น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก เมื่อปีที่แล้ว และในปีนี้อาจจะหนักกว่าเดิม นอสตราดามุสยังเตือนเรื่องสองพี่น้องถูกแยกออกจากกัน เชื่อว่าเป็นคำทำนายที่หมายถึงสงครามใหญ่ครั้งที่สามจะเริ่มเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศพันธมิตร ซึ่งเขาบอกใบ้ว่าสงครามจะเกิดขึ้นหลังจากการตายของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าเขาหมายถึงประเทศไหน และผู้นำคนใด และอีกหนึ่งคำทำนายของตาทิพย์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเกิดอะไรขึ้น คำทำนายของบาบาวันกาหลายเรื่องที่จะเกิดขึ้นจริง แต่บางเรื่องก็พลาดอย่างหนัก แต่เพื่อสีสันของปีใหม่ เราจะนำคำทำนายต่างๆเกี่ยวกับปีนี้มาตีแผ่กัน บาบาวันกาเป็นหมอดูตาทิพย์ชาวบัลแกเรียที่ตาบอดตั้งแต่วัยเด็ก มีอายุยืนถึง แปดสิบสี่ ปี จนกระทั่งเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก วานกามีชื่อเสียงโด่งดังจากการทำนายหลายเรื่องที่เป็นความจริงในเวลาต่อมา แต่ความที่คำทำนายถูกมากกว่า จึงได้รับฉายาว่านอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลคาน แม่หมอยานทิพย์เคยพยากรณ์เหตุการณ์ เก้าทับสิบเอ็ด พิบัติภัยสึนามิ และการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐของบารักโอบามาไว้อย่างแม่นยำ หมายถึงทำนายว่าจะเกิดสึนามิปี สองพั สี่ รวมถึงการล่มสลายของสหภาพโซเวียต กรณีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเซอร์โนบิล และความเสียหายของโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะ ในปีนี้มีผู้ขุดเอาคำทำนายของบาบาวันกามาเผยแพร่อีกครั้ง เช่นสำนักข่าวเมโทรของสหราชอาณาจักร ที่เคยสนใจข่าวสีสันทำนองนี้ โดยอ้างว่าวานกาเคยทำนายว่าโลกจะต้องเผชิญกับหายนะและภัยพิบัติครั้งใหญ่ ในระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ยักษ์สามตัวรวมกันและมังกรที่แข็งแกร่ง จะยึดมนุษยชาติ จากคำทำนายนี้บางคนคาดเดาว่า มังกรหมายถึงจีน และยังหมายถึงว่าอำนาจของจีนที่จะแผ่ไปทั่วโลก และจะยังคงแข็งแกร่งขึ้น วานก้ายังบอกว่าบางคนจะใช้เงินสีแดงซึ่งอาจหมายถึงเงินหยวนของจีน แต่ยักษ์สามตัวรวมกัน ยังไม่มีการตีความว่าหมายถึงอะไร บางทีอาจจะหมายถึงพันธมิตรของมหาอำนาจสามฝ่าย ที่ผนึกกำลังกันต่อต้านจีน และอาจเป็นพันธมิตรจีนกับอีกสองชาติก็เป็นได้ หนึ่งในสองชาติอาจเป็นรัสเซียก็ได้ แม่หมอเคยทำนายไว้คือการผงาดขึ้นมาของบุคคลหนึ่งที่ชื่อวลาดิมีร์จากรัสเซีย ในบทสัมภาษณ์ที่ให้ไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นางบอกเอาไว้ว่าทุกสิ่งจะล่มสลาย ราวกับแผ่นน้ำแข็งละลาย มีเพียงหนึ่งเดียวที่ไร้ผู้ต่อต้าน คือความเกริกไกรของวลาดิมีร์ ความเกริกไกรของรัสเซีย วานก้ายังทำนายด้วยว่าในปีนี้มนุษยชาติจะค้นพบยารักษามะเร็ง และน้ำมันจะไม่มีประโยชน์อีก เพราะต่อไปรถไฟจะบินได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ บางคนยังตีความว่าแม่หมอตาทิพย์ยังทำนายถึงโรคระบาดโควิด สิบเก้า เอาไว้ด้วย โดยคำทำนายของนางระบุว่าโคโรนาจะอยู่เหนือพวกเราทุกคน ทั้งนี้คำว่าโคโรนาหมายถึงมงกุฎได้ด้วย แต่เชื้อโคโรนาได้ชื่อนี้มา เพราะลักษณะของมันที่คล้ายกับการสวมมงกุฎ ส่วนคำทำนายที่ยังต้องลุ้นกันต่อไปคือ ในปี สองพันสี่สิบสาม จะมีการสถาปนารัฐอิสลาม กลางแผ่นดินวาติกัน และในปี สองพัน ยี่สิบแปด จะมีการส่งมนุษย์ไปดาวอังคาร ในปี สองพันหนึ่งร้อย จะมีการสร้างดาวเคราะห์ประดิษฐ์ มนุษย์จะกลายเป็นหุ่นแอนดรอยด์ในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด และโลกจะสิ้นสุดในปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า เมื่อมนุษย์เดินทางไปเสาะหาที่อยู่แห่งใหม่ในจักรวาลโลก